ฮะ นี่นี่ไอ้นนท์มันบอกว่าผมคิดจะหักหลังท่านเหรอครับ
อ้าว
เฮ้ย ต้องต้องเชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้ใช้ให้ใครมันถ่ายรูปนี้เพื่อคิดจะมาขู่กรรโชกท่านนะครับผมไม่มีทางทำครับคือผมไม่มีวันจะคิดทรยศหักหลังท่านแน่นอนครับ
ผมจะมั่นใจได้ยังไง ว่าไม่ใช่ฝีมือของเสี่ย ในเมื่อไอ้คนที่ถ่ายคลิป มันถ่ายอยู่ในบ้านของเสี่ย
ท่านครับเอางี้ผมจะหาไอ้ตัวคนที่ทำแบบนี้และให้มันมาคุกเข่าสารภาพต่อหน้าท่านเลยครับแต่แต่ผมไหว้ครับขอให้ท่านเชื่อใจผม ผมน่ะมีแต่ความจงรักภักดีต่อท่านเพียงผู้เดียวครับ
ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าเป็นเสี่ย หรือไอ้หมอนั่นกันแน่ ที่กำลังโกหกผมอยู่
มันต้องเป็นไอ้นนท์สิครับท่าน ท่านลองคิดดีๆนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้นนท์มันต่อต้านท่านกับผมมาตลอดเลยแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงมาแปรพักล่ะครับ ท่านอย่าไปหลงกลมันนะครับ จะว่าไปเนี่ย ทั้งหมดนี่แหละอาจจะเป็นแผนการที่ไอ้นนท์มาคิดจะทำลายท่าน กับผม ผมว่า เราต้องหาทางพิสูจน์ความซื่อสัตย์ที่ไอ้นนท์มันมีต่อท่านครับ
ไหนว่าแผนของเสี่ยมาสิ
แกนี่มันเก่งนะ รู้จักเข้าทางผู้ใหญ่ แต่อย่าคิดว่าแกจะทำอะไรเสี่ยได้ง่ายๆนะ ถึงจะมีคุณบรรเจิดหนุนหลังอยู่ก็ตาม
เดี๋ยวก็รู้ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ถ้าทำได้เมื่อไหร่ ฉันจะมาจัดการแกเป็นคนแรกเลย
โอ้โห เฮ้ย นี่ ตั้งแต่แกมาอยู่กับท่านนี่สารรูปแกดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ผิดกับตอนอยู่กับไอ้กำนันธงตอนนั้นน่ะเหมือนขอทานว่ะ
เสี่ยสบายดีนะครับ
<laughs> นี่ คนอย่างฉันสบายอยู่แล้วอยู่ที่ไหนฉันก็สบายอยู่แล้ว
ดีแล้วครับ อย่ารีบไม่สบายนะครับ เพราะว่าผมอยากอยู่กับเสี่ยไปนานๆ
เฮ้ย แกพูดงี้หมายความว่าไงวะ
เอ้าความหมายตรงตัวเลยไงครับ อยากอยู่กับเสี่ยไปนานๆเพราะว่าเสี่ย จะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นในตัวผม
หยุดคุยอะไรกันอยู่ แม่ท่าทางสนุกเชียว
ไม่เป็นไรครับท่าน ทักทายกันหน่อยภาษาคนที่เคยรู้จักมักจีกัน
อืม แล้วนี่เสี่ยบอกนนท์หรือยัง เรื่องที่เสี่ยคุยกับผมเมื่อกี้
เรื่องอะไรครับ
อยากรู้ บอกให้ก็ได้ รู้เลยนะว่าท่านบรรเจิดเนี่ย ต้องการเกาะของไอ้กำนันธงในฐานะที่แก เคยสนิทสนมกับไอ้กำนันธงแกต้องจัดการเอามาให้ท่านบรรเจิดให้ได้
ผมอยากได้ที่นั่นอยู่ ก็เลยอยากให้คุณหาทางช่วยเอาเกาะนั้นมาเป็นของผมให้ได้ ทำได้ไหม
ถ้าฉันเป็นกุ้งแล้วเธอเป็นปูลองรักกันดูมีแม่ปูเปรี้ยวถ้าฉันเป็นกุ้งแล้วเธอเป็นปู